สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หก นะคะ วันนี้เราจะเริ่มขึ้นบทใหม่กันนะคะ คือบทที่สาม เรื่องทศนิยมนะคะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง เราจะทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะว่าการที่เราจะเขียนนะคะ ทศนิยมนั้นเราจะเขียนยังไงอ่ะนักเรียนดูนะนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างอย่างตัวแรกนะคะอ่ะดู ทศนิยมนะคะ คือตัวเลขนะคะที่มีจุดเชื่อมนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เช่นนะคะ สามจุดแปด สามจุดหนึ่งแปด สองจุดศูนย์แปด หนึ่งจุดสองสามสี่ เห็นไหมคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าการอ่านทศนิยมนะคะที่มีตัวเลขหลังจุดนะคะ เราจะอ่านตามตัวนะคะ เราจะอ่านตามตัวเลยนะคะ เพราะค่าของมันจะอยู่ในหลักส่วนสิบส่วนร้อยส่วนพัน มันจะไม่ใช่หลักสิบหลักร้อยหลักพันที่นักเรียนจะไปอ่านว่าอย่างข้อนี้อย่างตัวเนี้ย ถ้านักเรียนจะอ่านว่า หนึ่งจุดสองสามสี่ คือไม่ใช่เลยนะคะ คือผิดเลยอ่ะ อันนี้คือการอ่านเนาะคร่าวๆนะคะ อ่า ทีนี้คุณครูก็จะทบทวนนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมพออ่านอย่างนี้แล้ว เวลาเราจะเขียนเราจะเขียนยังไง ในระดับชั้นป .หก นะคะ อ่า นักเรียนดูนะ ในระดับชั้นป .หก นะคะ การเขียนทศนิยมนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณสามตำแหน่งนะคะ สามตำแหน่งก็หมายถึงมีหนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่ง แล้วก็สามตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งนะคะ อ่ะก็คือหนึ่งส่วนสิบนะคะ สองตำแหน่งคือหนึ่งส่วนร้อย สามตำแหน่งก็คือหนึ่งส่วนพันนะคะ หนึ่งส่วนพันนะคะ หนึ่งส่วนพัน นี่คือการเทียบกันกับเศษส่วนนะคะ การเทียบกันกับเศษส่วน ทีนี้เราจะแปรเปลี่ยนนะคะ เศษส่วนมาเป็นทศนิยมได้ยังไง ก็เช่นเดียวกันค่ะ เวลาเรามีเศษส่วนในมือนะคะ เราต้องกระทำเศษส่วนนั้นให้เป็นส่วนสิบส่วนร้อย ส่วนพันให้ได้ก่อนนะคะ อย่างบางข้อบางจำนวนเนี่ย มันไม่ใช่ส่วนสิบ ส่วนร้อย ส่วนพัน หนูก็ต้องเปลี่ยนให้เขาเนี่ยเป็นส่วนสิบ ส่วนร้อย ส่วนพันให้ได้นะคะ อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ เก้าส่วนสิบ เราจะเขียนในรูปของทศนิยมได้อย่างไร เก้าส่วนสิบ คือข้อนี้นะคะ เราจะเขียนในรูปของทศนิยมได้อย่างไร อ่ะ ทีนี้ข้อนี้มันเป็นส่วนสิบแล้วนะคะ ส่วนสิบหมายถึงทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งคือต้องมีตัวเลขหลังจุดหนึ่งตัว คือเลขเก้านะคะ แล้วเราไม่มีตัวเลขด้านหน้าเติมเลขศูนย์ ตอบ ศูนย์จุดเก้า ค่ะ ต่อมาข้อสอง ส่วนร้อยนะคะ เวลาจะเขียนนะคะ ให้นักเรียนนำตัวเลขนะคะ สองศูนย์สาม มาเขียนก่อนนะคะ แล้วก็ดูจำนวนตำแหน่งจากตัวส่วน ในที่นี้ตัวส่วนคือหนึ่งร้อย ดังนั้นข้อนี้คือสองตำแหน่งค่ะ สองจุดศูนย์สาม ค่ะ ต่อมาข้อที่สาม นำตัวเลขข้างบนมาเขียนก่อนคือ หกสิบเอ็ด แต่ตัวส่วนข้างล่างคือส่วนด้วยพัน ถ้าส่วนด้วยพันคือ สามตำแหน่ง ถ้าสามตำแหน่งนะคะ เราก็จะนับมาจากข้างหลังสามตัวคือ หนึ่ง สอง และสาม ตำแหน่งที่สามตรงนี้ไม่มีตัวเลข หนูต้องเติมตัวเลขให้เขานะคะ คือเลขศูนย์ แล้วใส่จุด ข้างหน้าไม่มีตัวเลขเติมศูนย์ค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สี่นะคะ นำตัวเลขมาเขียนใหม่เหมือนเดิมค่ะ คือ เจ็ด ห้า สี่ สอง ตัวส่วนคือ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ต้องเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งนะคะ นับมาจากข้างหลัง สาม ตำแหน่งแล้วใส่จุด ตอบ เจ็ดจุดห้าสี่สอง โอเคไหมคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้านี้ไม่ใช่ส่วนสิบ ส่วนร้อย ส่วนพันนะคะ เราต้องดำเนินการให้เขาอยู่ในรูปของส่วนสิบ ส่วนร้อย ส่วนพันให้ได้ อ่ะ คุณครูขอซูมนิดนึงนะคะ อ่ะ ดูนะ อ่ะ ทีนี้เราจะทำยังไงนะคะ เราก็จะดำเนินการคูณอาศัยความรู้ของเรื่องเศษส่วนมา เราจะต้องเปลี่ยน ยี่สิบห้า ให้เป็น สิบ เป็นร้อย หรือเป็นพัน ในที่นี้ครูจะเปลี่ยนให้เป็น หนึ่งร้อย นะคะ ครูจะเปลี่ยนให้เป็น หนึ่งร้อย ครูเลยนำ ยี่สิบห้า คูณด้วย สี่ ทั้งเศษและส่วน ต่อมาค่ะ เศษส่วนนะคะ เราได้ละ หนึ่งร้อย นะคะ ข้างบนเราก็คูณกันค่ะ สิบสอง คูณ สี่ คือ สี่สิบแปด นะคะ อ่ะ พอได้ส่วนร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเขียนเป็นในรูปของทศนิยมได้เลยนะคะ คือเอาตัวเลขข้างบนมาเขียนคือ สี่สิบแปด ส่วนร้อยคือ สอง ตำแหน่ง ใส่จุดตรงนี้ค่ะ แล้วเติม ศูนย์ ตอบ ศูนย์จุดสี่แปด ค่ะ ต่อมานะคะ อ่ะ คุณขอยกตัวอย่างข้อที่แปดนะคะ ข้อที่แปดนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่า สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ข้อนี้นะคะ ครูจะดำเนินการเปลี่ยนให้เป็น หนึ่งพัน เอา สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ นะคะ คูณ แปด ทั้งเศษทั้งส่วน นักเรียนขาจำตัวคูณของตัวส่วนไว้ให้ดีๆนะคะ มันจะมีคูณกันอยู่ไม่แค่กี่คู่เท่านั้นนะคะ อ่ะ คูณ แปด นะคะ ได้เท่าไหร่นะคะ ส่วนด้วย หนึ่งพัน ค่ะ แปด คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้ หนึ่งพัน นะคะ ต่อมาด้านบนนะคะ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คูณกับ แปด สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คูณกับ แปด ได้เท่าไหร่เอ่ย อ่า ได้ สามพันหกร้อยห้าสิบหก นะคะ เมื่อเราได้จำนวนด้านบนแล้วนะคะ เราก็นำมาเขียนใหม่คือ สามหกห้าหก อ่า ตรงนี้โทษทีนะคะ ต้องเอาออก ส่วนพันต้องใส่สามตำแหน่งใส่จุดหนึ่งตัวนะคะ ใส่จุดตรงนี้นะคะ อ่า สามจุดหกห้าหก นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ ต่อมา ง่ายเลยนะคะ ข้อที่สองเขาบอกว่าให้เราเขียนนะคะ ทศนิยมให้เป็นในรูปของเศษส่วน ตะกี้อ่ะขอทวนหน่อยคุณครูพูดตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่าถ้าหนึ่งตำแหน่ง นะคะ อ่า คือต้องหนึ่งส่วนสิบใช่ไหมคะ หนึ่งตำแหน่งต้องส่วนด้วยสิบ สองตำแหน่งต้องส่วนด้วยร้อย และสามตำแหน่งเนี่ยต้องส่วนด้วย หนึ่งพัน อ่า ง่ายเลยทีนี้จัดจวดเลยค่ะ ศูนย์จุดสี่ ก็เอาตัวเลขมาใส่ ไม่ต้องเอาเลขศูนย์มาใส่นะคะด้านหน้านะคะ ถ้าศูนย์อยู่ด้านหน้าเราไม่ต้องมาใส่เลยค่ะ หนึ่งตำแหน่งคือหนึ่ง สี่ส่วนสิบ ง่ายไหมคะ ข้อสามเนี่ยเอาเก้าสิบสองมาใส่ค่ะ สองตำแหน่งคือเก้าสิบสองส่วนด้วยหนึ่งร้อย เห็นไหมคะ อ่า เราคุณครูมาขอทำข้อหกบ้าง แปด สี่ หก เก้า เห็นไหมคะ เอาตัวเลขมาใส่เฉยๆ แล้วใส่จุลภาคนะคะ เขามีสามตำแหน่งเราส่วนด้วย หนึ่งพัน ง่ายไหมนะคะ ง่ายๆนะคะ อ่า ครูยกตัวอย่างแค่นี้ อืม ต่อมานะคะ ข้อสามนะคะ เป็นการเติมตัวเลขในช่องว่างเฉยๆว่า อ่า ตัวเลขที่เขากำหนดให้เนี่ย คูณกับช่องว่างจะเท่ากับคำตอบอะไร อ่า มาดูคุณครูขอยกตัวอย่าง อ่า มาดูเลยนะคะ หนูนักเรียนดู สิบสองจุดห้า คูณอะไรอ่ะ จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณอะไรคะ ขยับไปอีกหนึ่งตำแหน่ง ดูนะคะ ขยับไปอีกหนึ่งตำแหน่งเนี่ย มันต้องคูณด้วย สิบ ค่ะ อันนี้ คูณด้วยร้อย มันต้องเป็นทศนิยมที่เป็นสองตำแหน่งแน่ๆเลย แสดงว่าก็ต้องเป็น ศูนย์จุดหกหก ต่อมา แปดจุดศูนย์ศูนย์สอง คูณอะไรก็ไม่รู้ได้ แปดพัน ตัวทศนิยมหายไปแบบนี้ สามตำแหน่งแบบนี้ต้องคูณด้วย หนึ่งพัน เห็นไหมคะ ต่อมาค่ะ ข้อเจ็ด เอ๊ะ จากสองตำแหน่งแบบนี้แล้วกลับกลายมาเป็นตัวเลขธรรมดาก็ต้องคูณด้วย ร้อย อย่างข้อเก้าก็จะคล้ายๆกับข้อสาม นะคะ อ่า มาดูข้อสิบบ้าง คูณ หนึ่งพัน คูณอะไรได้ ยี่สิบแปด นะคะ หนึ่งพัน คูณอะไรได้ ยี่สิบแปด ก็คูณ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวให้นักเรียนเดี๋ยวไปทำเองแล้วศึกษาความรู้นะคะ ต่อมานะคะ คุณครูนะคะ จะพานักเรียนไปทำในแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง เลยนะคะ คือการแสดงวิธีทำนะคะ เศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยม เราจะดำเนินการยังไง มันจะคล้ายๆกับเราทบทวนความรู้เดิมตะกี้นะคะ แต่ในแบบฝึกหัด สามจุดสอง เนี้ยเราต้องแสดงวิธีทำให้เห็นนะคะ ว่าที่มาที่ไปเนี่ยเราทำยังไง อ่ะนะคะ คุณครูจะอัดคลิปไม่นานนะ เพื่อ ไม่ให้มันยืดเยื้อนะคะครูจะยกตัวอย่างไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนดูนะคะ ต้องดูนะไม่ใช่ว่าไปดูเฉลยอย่างเดียวนะคะ ให้สังเกตตัวส่วนเนี่ยสามสิบห้า สิบหกเนี่ยอ่าพวกตัวเลขเหล่านี้ค่ะ มันสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นส่วนสิบ ส่วนร้อย หรือส่วนพันได้ยังไง มันอาจจะต้องใช้วิธีการคูณเพื่อทำให้ตัวเลขเพิ่มขึ้น หรือจะต้องใช้วิธีการหารเพื่อทำให้ตัวเลขน้อยลงนะคะ มันก็จะมาดูวิธีการเลย อ่า คุณครูไม่อยากทำให้เสียเวลานะ อ่ะ มาดูเลยนะคะ อย่างข้อนี้นะคะ เจ็ดสิบเจ็ด ส่วน สามสิบห้า นะคะ คุณครูก็จะดำเนินการนะคะ หารนะคะ หารทั้งเศษทั้งส่วน หารเจ็ดนะคะ หารเจ็ด ข้างบน เจ็ดสิบเจ็ด หารเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด หารเจ็ด ได้เท่ากับ สิบเอ็ด นะคะ สามสิบห้า หารเจ็ด เท่ากับ ห้า เมื่อมันเท่ากับ ห้า นะคะ ห้า ยังไม่ใช่ส่วนสิบ ส่วนร้อย ส่วนพัน ใช่ไหม ครูต้องดำเนินการนะคะ ครูจะขอเปลี่ยนเป็น สิบ ละกัน ค่อยง่าย ครูขอคูณสอง อ่า คูณสองนะคะ ทั้งเศษทั้งส่วนเลย ตัวข้างล่างได้ส่วนสิบ ข้างบนได้ ยี่สิบสอง เมื่อเราดำเนินการได้ตัวส่วนเป็น สิบ แล้วนะคะ เราก็ดำเนินการเปลี่ยนเป็นรูปของทศนิยมได้เลยค่ะ นำตัวเลขที่เป็นตัวเศษมาเขียนใหม่ ส่วน สิบ คือจำนวนหนึ่งตำแหน่งตอบ สองจุดสอง ค่ะ อ่ะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ สิบสี่ ส่วน สิบหก สิบสี่ ส่วน สิบหก นะคะ ครูก็จะทำวิธีการหารนะคะ หารเหมือนกันเลย หารสอง เพราะครูต้องการให้ สิบหก เนี้ยเป็น แปด อ่า ครูมองแล้ว เพราะว่าในตัวอย่างที่ผ่านมาจากแบบฝึกหัดแรก อ่า มันมี แปด ใช่ไหม ที่สามารถเชื่อมตัวเลขได้ให้เป็นส่วน สิบ ส่วนร้อย ส่วนพัน ครูต้องการเปลี่ยนเขาให้เป็น แปด นะคะ อ่า ครูหารนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ข้างบน สิบสี่ หารสอง ได้ เจ็ด ข้างล่างนะคะได้ แปด อ่า ถ้าใครยังจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูในแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง เมื่อมันเป็น แปด มันจะคูณอะไรล่ะ คูณเท่าไหร่คะ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทั้งเศษทั้งส่วนไปเลยนะคะ คำตอบที่ได้ข้างล่างจะส่วนด้วย หนึ่งพัน ข้างบนได้เท่าไหร่ อ่า มาคูณดูค่ะ เจ็ด ห้า สามสิบห้า ใส่ห้าทดสาม เจ็ด สอง สิบสี่ บวกสาม เป็น สิบเจ็ด ทดหนึ่ง สาม หนึ่ง เป็น สาม บวกหนึ่ง เป็น แปด นะคะ ได้ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วน หนึ่งพัน เมื่อส่วน หนึ่งพัน ค่ะ เรานำตัวเลขมาเขียนใหม่ ส่วน หนึ่งพัน คำตอบต้องเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง ใส่จุดเติม ศูนย์ คำตอบคือ ศูนย์จุดแป ดเจ็ดห้า ยากไหมคะ ไม่ยาก ง่ายมากนะคะ ต่อมานะคะ ต่อมานะคะ เอาอีกสักหนึ่งข้อละกัน ข้อที่สามนะคะ สี่สิบสองนะคะ ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ คุณครูจะหารนะคะ หารหมดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าทำยกการคูณมันจะง่าย ให้นักเรียนมองการหารบ้างนะคะ คุณครูจะหารหกอ่า หารหก เพราะว่าอะไรครูต้องการเปลี่ยนหนึ่งร้อยยี่สิบให้เป็นยี่สิบ แล้วจะเอายี่สิบไปเชื่อมกับสี่เอาเชื่อมกับห้านะคะ ไปคูณห้านะคะ เพื่อที่จะทำให้เขาเป็นหนึ่งร้อย ใครจะทำวิธีการอื่นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนของคุณครูนะคะ มีความมีการคิดแบบได้เยอะมากเลยนะคะ สี่สิบสองหารหกนะคะ ได้เท่าไหร่คะ ได้เจ็ด ข้างล่างนะคะ ได้ยี่สิบ เมื่อได้ยี่สิบแล้วเราทำตามแผนค่ะ คือเราต้องเอาไปคูณห้าทั้งเศษและส่วน คำตอบที่ได้ข้างล่างจะเป็นส่วนหนึ่งร้อยนะคะ ข้างบนจะเป็นสามสิบห้านำตัวเลขมาเขียนใหม่คือสามสิบห้าส่วนร้อยคือสองตำแหน่งใส่จุดเติมศูนย์ค่ะ เห็นไหมไม่ยากเลยนะคะอ่าคุณครูยกตัวอย่างให้เห็นแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ งานของนักเรียนนะคะ ก็จะให้ทำแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง และ สามจุดสอง นะคะ ที่เหลือจากที่คุณครูพาทำนะคะ พอทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะนำมาส่งคุณครูในวันศุกร์ที่ถึงนี้ แต่ถ้าใครเสร็จก่อนนะคะ สามารถถ่ายรูปและส่งมาทางช่องแชท Facebook ก่อนได้เลยนะคะ คุณครูจะตรวจทางออนไลน์ให้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปรอส่งวันศุกร์ คือวันศุกร์ก็ไม่ต้องถือมาอะไรประมาณนี้นะคะนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ